สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันส่งท้ายปีเก่านะคะ ปี 2563 ค่ะ ซึ่งวันนี้ทางครอบครัวก็มีการจัดเลี้ยงปาร์ตี้เล็กๆนะคะ เป็นการส่งท้ายปีเก่านะคะ ซึ่งเป็นอาหาร aperitif ทานก่อนอาหารมื้อค่ำ ซึ่งอาหารมื้อค่ำก็จะเป็นเนื้อวัวค่ะ ซึ่งแอนหลีกเลี่ยงแอนไม่ทาน เพราะว่าแอนนับถือพระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็จะมีการจัดดิสโกเทคเล็กๆสำหรับเด็กๆไว้ดิ้นกันส่งท้ายปีเก่าค่ะ แล้วก็วันนี้มีการรายงานคืบหน้า คือวันนี้แอนมีการเปลี่ยนผ้าพันแผลใหม่โดยพยาบาลมาเปลี่ยนผ้าให้ที่บ้านนะคะ ซึ่งต้องทำการเปลี่ยนผ้าทุกๆ2วัน เป็นเวลา 15 วัน ซึ่งวันนี้เปลี่ยนผ้าพันแผลใหม่แล้วก็ดีขึ้นใช้งานได้มากขึ้น แต่ว่าต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้มือขวามาก ซึ่งตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเข้ามาดูวิวมาเม้นหรือว่าติดตามไม่ลืมค่ะ แต่ว่าอาจจะค่อยไปนะคะ ก็จะต้องไปตอบกลับทุกๆคนแล้วก็ FC ทั้งหลายนะคะที่เข้ามาติดตามไม่ลืมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะทยอยตามกดไปให้นะคะ ก็ยังไงก็ทยอยไปวันละหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้มือมากมันก็จะเจ็บค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมติดตาม ขอให้มีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่า และสนุกกันต้อนรับวันปีใหม่ปีพ.ศ. 2514 ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะใครจะดูซีรีส์